มาลูกมาเร็ว มามา
มาแล้ว มาแล้วป้าให้เลย
ยื่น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 สินี่นี่อันนี้เดี๋ยวพ่อยื่นให้นะ
ยื่นให้ใกล้ๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามีรางวัลอยู่ ยื่นออกมาใกล้ๆต่ำๆเลยนะครับ ถ้ายกสูงๆเขาจะฉกคอไปรับเอาเลยดูน่ากลัวนะครับ ยื่นให้ต่ำๆพี่โบเห็นไหมเอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบจะมา.